ถ้าแจมากผลิันฑนี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านถ้าเป็นอาการมัอนผมก็ให้กินเคโอนะครับค่ะรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงใช่ค่ะสิบวันรู้เรื่องสิบวันรู้เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์เคโอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันใ้การแบบวิ้กี่ปีแล้วคะพี่อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะ เป็นอาก,การเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะมีอาการ1ปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวโอตอนนี้เพียงแค่10วันเท่านั้นเองประทับใจมากเลยค่ะระทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในาการเอาใช้ใชีวิตประจําวันอยู่แล้วถามเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆเชิญ<ช>ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเน็ตนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลําตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า ko ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณสองกล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่า มันดีขึ้นนะคะดีขึ้นตั้งแต่1กล่องแรกนะคะจะทานวันล,ละสองแคปซูลค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัว,วเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องชาแนลนะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะครับผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุชครับค่ะอายุเท่าไหร่คะ78ปีครับเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพอ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะโอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดค่ะไปหาหมอมาสามสามคืนค่ะหลังจากนั้นก็มาอยุ่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ ปกติก็คืออาการเบียนหัวบ้านหมูที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะมีสามแผงค่มหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะประทับใจมากดีทันอ่าเนี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผมก็ให้กินเคอนะครับ รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงคุณพ่อมีโรคประจําตัวไหมคะเป็นโรคความดันครับโรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์เคโอไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะไม่มีไม่มีท่านได้ปลอด<า>ภ<า>ัยนะค<ด>ุณพ่อ,อนะ ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนของคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะทานได้เลยครับทานได้เลยใช่ไหมคะเออ่ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยนะครับโอ้โหมี10ให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะ,ะทานผลิตภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ ى, ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อตั้งแต่สิบเม็ดประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห<ม>้าวันวนะคะห้าว,วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้ฟ้องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้วมันมีอาการมือหัวเวียนหัวอืมค่ะเห็นบอกว่าล่าปกติทํางานได้ค่ะ ทำนานได้ปกปต,ติตนะะประทับใจมากเลยใช่ไหมคะระับใจมากครับถามแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบ,บอกก่บเพื่อนบ้านไหมคะกล้าบอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเคอ,อีนี่มีคุณภาพดีจริงๆครับกินแล้วก็ดีมากครับดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อ,อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยะคะ่ะ นี่ค่ะก็เป็นเคโอนะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดแดงครับเม็ดสีแดง,น,แดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะนี่นะคะวัย78ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับบทตเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทานเคโอไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะหายเลยครับต,ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติต้องวังอาการปเป็นปกติเลครับทางานได้ค่ะ มันใจในสินค้ามากมากเลยใช่ไหมคะครับนี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสําหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเบียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะ วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทาผนผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะแนะนําตัวเองนิดน,นึงค่ะชื่อที่อะไรคะอ่าพี่ชื่อพี่แสงเพ็ญศรีสุกนะคะค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยเป็นคนจังหวัดบ,บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์แต่ว่าทํางานทํางานท,ที่สมุทรปราการค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุณก้อมมาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะะคอยู่่ที จังหวัดสุพรรณแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะบางปูเนื่อนงะจากคุณพี่ทํางานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะที่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ,ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่แล้วก็ปวดหัวมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค่ะจะจะมืนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะอืมค่ะก็คือมีอาการเปลี่ยนหัววูบแล้วก็โค้งเพลงโค้งเค้งค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์เโ o ได้ไงคะรู้จักผลิตภัณฑ์โอนี้ในการเสิร์ชหาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะเสิร์ชหาเพราะว่าการกินยาบำรุงกินยาพวกนี้เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทาน,นสู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนคะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6เดือนกว่าเรียกได้ว่าศึกษาใช้ใเวลาพอสมควรน,นะคะ,คะแล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะ,คะแล้วเป็นยังไงม้คะหลังจากที่ทานไปแล้วะค่ะเห็นผลตั้งแต่เม็ดที่เท่าไหร่คะตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่10ค่ะเม็ดที่10นะคะหนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเพียงแค เม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นใช่ค่ะสิบวันรู้เรื่องสิบวันรู้เป็นยังไงบ้างคะหลังทานลิตภันเควอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนนี้คือดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอาการดีขึ้นค่ะแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนเวกบ่อยนะคะมีอาการ1ปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิภัณฑณตัวเคโอตัวนี้เพียงแค่10วันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง,งอเนาะใช่ค่ะแล้ว,ลวถ้าถามความประทับใจะคะในผลิภัณฑณเคโอค่ะที่แสงพิดประทับใจกับผิภพณฑณเคโอบ้างไหมค่ไหนคะประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้ว เรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผิดคันเทโอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็มสิบโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเห็ๆๆนไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอะ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมาคอนเฟิร์มว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไห <ๆ S 2> มคะเป็นการให้ความววามั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอะ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มาคอนเฟิร์มนะคะมายืนยันว่าสินค้า KO ดี<ๆ>จริงๆตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะที่ใส่เทปแกะเลยค่ะ ที่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะในหนึ่งกล่องจะมีกี่เมตรคะ30เมตร30เม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ KEO หนึ่งกล่องมี30เมตรนะคะก็มันถูใส่แพกแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะเป็นม็ดสีแดงเป็นเม็ดสีแดงแบบกินเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสํานักงานใหญ่เลยนะคะมีถุงพลาสติกซีนอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสุดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงค่ะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่าย้วยค่ะทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้จะเรียกว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทํางานได้นะคะแล้วช่วงที่ทํางานอยู่อะคะช่วงที่รอแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึงช่วงที่ยังไม่ได้ทานเคอนะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลําบากลำบากมากลำบากจริงจริงค่ะ เพราะว่าเราต้องระวังทุกทุกวิธีก้าวที่เราทํางานของเราคจะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่างค่ะ,ะการลุกการเดินม,มันสามารถที่จะรูปตอนไหนก็ได้ค่ะ เมื่อไหรก็ได้ uh huh. แต่พอมาทาน ko แล้วอาการมันดีขึ้น uh huh. มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจําวันของเราได้ค่ะ,คะอันนี้ทานจริงๆค่ะค่ะนี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน ko ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นและมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะชื่อแนทนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อปทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะก็เลยตัดสินใจ ซื้อมาทานประมาณ2กล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นนะคะดีขึ้นตั้งแต่1กล่องแรกนะคะจะทานวันละ2แคปซูลค่ะเช้า1เย็น1หลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาะคะ่ะมันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ ko ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยนะคะ